ส่องชีวิตดีๆ เบลล์ นันทิตา หันหลังให้วงการ ย้ายไปอยู่อเมริกากับสามี แจ้งเกิดจากเวทีการประกวด Thailand Got Talent ซีซั่น1จนมีเพลงฮิตติดหูคนทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับนักร้องเสียงสอง เบลล์ นันทิตา เจ้าของเพลงดัง เสียงที่เปลี่ยน หลังจากที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว ก็เริ่มเฟดตัวออกจากวงการ เบลล์ นันทิตาก็ตัดสินใจสละโสด แต่งงานกับสามีนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น สตีเว่น ฮิโรชิ อิมานุระ และได้ย้ายไปใช้ชีวิตคู่กับสามีที่ลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเธอจะคอยอัปเดตเรื่องราวชีวิตให้ได้ติดตามกันผ่านทางอินสตาแกรมและวันนี้เราก็มีภาพปัจจุบันของเธอมาฝากแฟนๆกัน บอกเลยว่าเธอสวยมากๆ แถมชีวิตก็ดีๆ น่าอิจฉาสุดๆไปเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ